สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Sinking Ship นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ผมเคยเล่นมาก่อนละ เป็นเกมที่ตำนานมากเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันตำนานอะไร สำหรับใครไม่รู้นะครับก็ ดูไปได้เลย คลิกเพื่อโหวตอ่ะ โอ้ผมเพิ่งรู้มีเทคโนโลยีอย่างนี้ <coughs> ซึ่งจะเกี่ยวกับการจมของเรือนะครับ ซึ่งผมก็จะเอาแค่3ตาพอ ส่วนใหญ่ผมเลือก3ตาเพราะว่าผมก็ไม่รู้อะ ผมอัดคลิปทีไรผมก็3ทีตลอดเลย โอเคแล้วครับ เดี๋ยวเอาน้ำมาหน่อย เชิญดูได้ ซึ่งก็เรือก็ค่อยๆจมลงนะครับ ซึ่งก็เราก็ต้องระวัง เอาชีวิตเกมนี้เอาง่ายๆคือเอาชีวิตรอดให้นานที่สุดนะครับ จากเรือที่กำลังจะจม พรุ่งนี้กับวันมะรืนเนาะผมก็ไม่ลง เพราะว่าวันหยุด ผม ปกติผม นี่ตลอด ลงคลิปจันทร์ถึงศุกร์ตลอดเลย เสาร์อาทิตย์ไม่ค่อยลง นอกจากจะลงอะไรเสริมๆ ซึ่งก็ สังเกตได้เลยนะครับว่าตอนนี้เรือกำลังค่อยๆจมลง ซึ่งเกมนี้ฟิสิกส์ดีมากเลยครับ ไม่เลย ทุกเกมที่เป็นเกี่ยวกับเรือจมนะ ฟิสิกส์ดีหมดเลยครับ เพราะว่า ถ้ามีเรือเราสามารถเห็นได้เลยว่าน้ำมันเข้ามาได้เฉยเลย แล้วก็ ผมก็ไม่รู้ว่าความสมจริงอยู่ที่ไหน อ๋อ จมอย่างเงี้ย ผมก็งงอยู่ตั้งนานนี่มันจมยังไง เรื่องซึ่งเรือเป็นอย่างเงี้ย ก็จะค่อยๆจมมา แต่เรือนะครับ มีการจมที่ไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งก็ตอนนี้ไฟดับละ ซึ่งสิ่งที่เกมนี้ ทุกคนมักทำตอนเรือจมหมดใช่ไหมครับ ก็จะทำแบบเมื่อกี้เลย ต่อไปผมว่าเอาอันนี้
ฮัลโหล
ซึ่งเรือนี้นะครับ เป็นเรือที่จมช้าที่สุดในเกมแล้วมั้ง เพราะว่าผมเล่นมาก่อนแล้วก็ไอ้นี่ จมโคตรโคตรใช้คำว่าโคตรเหรอโคตรช้า ซึ่งก็ผมจะไปดูข้างล่าง ซึ่งก็ผมว่าภาพอะสมนะสมจริง ซึ่งก็ตรงนี้คือหน้าเรือนะครับ ซึ่งเราก็ยืนดูเลย เสียงน้องผมนะครับ ส่องดู นี่แหละครับทำไมผมถึงบอกว่าเรือมันจมช้า
จ้า จ้า
ซึ่งก็จมค่อนข้างช้าแล้วครับ จมแล้ว เขาปรับให้จมเร็วด้วยเหรอ แล้วผมไม่นี่เอง ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้ว ซึ่งก็มีร้านอาหารด้วย ซึ่งผมก็จะไปห้องกัปตัน ซึ่งห้องกัปตันไม่เปลี่ยนเลย เสียงอะไรวะ ไปดูก่อน ซึ่งมันก็จมเหมือนไททานิกเลยนะ เอ้าผมลืมที่บอกมีเรือด้วย ผมก็ว่าเอ๊ะเรือนี้มันมีเรือชูชีพหรือเปล่า ซึ่งเราก็ต้องรอ นี่คือดวงจันทร์ที่ไม่เคยขยับ เขาปล่อยเรืออย่างโหดเลย ปล่อยลงปึ้ง ใช่ผมลืมบอกอันหนึ่งก็คือเรือเกมของเกมนี้มันเร็วจะจัด ตอนนี้ส่วนด้านหน้าเรือก็กำลังจะจมแล้วครับ <coughs> ตอนนี้ไฟเปลี่ยนสี แล้ว ซึ่งก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันแค่เปลี่ยนสี ถ้านั่งแล้วเหมือนเรือมัน กดลงไปเลยไหมนะ โอ้ มันก็เป็นเป็ด ไม่รู้ว่าเหมือนไฟมันจะดับหรือว่ามันเปลี่ยนสีไฟเฉยๆผมก็ไม่รู้ไฟจะดับมั้ง นี่อาจจะเป็นไฟสำรองก็ได้เพราะว่า ไฟหลักอาจจะพังมาแล้วไง ผมเพิ่งจะรู้ว่าคลิปนี้ยาว10 นาที ผมบอกเลยว่าเรือลำนี้มันจมช้า ก็จบตอนนี้แล้วผม ไว้ต่อ part 2ว่ะ คลิปมันยาวเกิน ตอนแรกก็กะว่าจะ3 รอบ อันนี้กลายเป็น2 รอบ part 2ต่อวันจันทร์ก็จะเป็นอะไรนะ ผมเพิ่มให้เลย2 ตา เดี๋ยวผมดูก่อนว่าถ้ามีเรือลำนี้ไหม ถ้ามีผมก็จบเลย ถ้ามีก็ต้องตัดไป part 3อีก เนี่ยครับ ตอนหลังๆมันก็จะจมเร็ว ซึ่งก็เรือมันจมเหมือนไททานิกเลย ก๊อปปี้ <laughs> ซึ่งเห็นแสงอะไรตรงนั้นไม่ต้องสงสัย เดี๋ยวผมพาไปดู เอ้าผมลืมนี่หว่าว่าผมต้องต่อซูเปอร์บ็อกซ์หน่อย ปล่อยมันครับ ซึ่งก็ตอนนี้ใกล้จมแล้ว โอเค จมไปแล้ว ไป เดี๋ยวผมพาไปดู ก็คือที่นี่นะครับ เป็นเรือ ไว้ช่วยเหลือ ซึ่งก็ ขับได้ขยับได้ไปนิดหนึ่ง นี่แหละครับ ซึ่งก็มันจะเป็นไฟสีแดงสีเขียวนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้นะครับ แต่ผมมีคำถาม มาให้นะครับ ก็คือ ผมพูดคำไหน มากที่สุดในคลิป โอเค ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ